อุ้ยเจองูพอดีครับผม โอ้ย งู อืม
ค่ะ
นมัสการปู่
โอ้ย
เจริญพรเจริญพร
คือเห็นปูทรงเหล็กขันน้ำมุ่นต์ไหมปู
เลขขันน้ำมนต์
มาจังไดค่ะมีคนมารักษาบ่ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์นี่มัน เฮ็ดตะโดดแล้วล่ะ
โอ้เพิ่นมายกขันให้บ่ปู่
เพราะว่าเข้าไปสวดมนต์ในบ้าน
ครับ
เพิ่นลืมเอาโทรศัพท์ไปถ่าย
ครับ
สวดมนต์ในบ้าน
สวดมนต์ในบ้านก็ได้จำเอาจำเลขตัวนั้น
ครับ
พระเจ้ามาถาม พระเจ้ามาถามก็เลยคิดพ้อเลขน้ำมนต์
อ๋อครับผม
อืม
เลขน้ำมนต์งามงาม
เรียกขันน้ำมนต์ปู่ไป สวดมนต์ในบ้าน
ไปสวดมนต์ในบ้าน
อ๋อ
สวดมนต์ในบ้าน ก็เลยได้
ตัวใดค่ะปู
มันคือเข้ากันดีแท้วะ
อืม
ตัวใดในเลขขันน้ำมนต์หมู่
นี่ดิ นี่
ตัวใดปู่
จานเดียอ่านให้ฟังเนี่ย
ตัวใดปู่ นี่ยังไง
53 532นะ527บ่
อ๋อครับผม
532 527
532
นี่ปล่อย
527
ปล่อยเล่าไปมื้อคืนมื้อวาน
ครับ
ออก53บ่
โอ้มันออกไปแล้วตัวนี้
อืม
ออก53ปล่อยเล่า
ครับ
ไปได้ต่างประเทศนั่
<laughs>
ไปได้ทุกประเทศเลยตัวนี้
ปล่อย ปล่อยไปประเทศ
มัน ตรงกับเลขขามเสียนของปู่ตัวนี้
นี่คำเสียน
มันตรงกันนะว่าก็เลย
อืม
เอามาปล่อยลองเบิ่ง
ครับ
มันเปลี่ยนไปน้อยเดียว
อืม
เปลี่ยนไปแต่27
ครับ
532บ่ปู่
แม่น
กับ527
527คันว่าเลข3มันก็คือ
อืม
อืม
มันเป็นยักษ์ยักษ์
ครับ
คันว่าเลข3มันเลข3มันเป็นหัวยักษ์ยักษ์
ครับ อืม
เพราะว่าเลข3มันก็ หางมันก็ยาว
ครับ
อ๋อครับ
ๆอันนี้ไม่ได้เขียนเองเนี่ยมันเป็นของมันเอง
อืม
แบบมา
นับ
4016เนาะ
อืม
4016
งวดนั้นบ่ปู่
งวดมันออก019ป่ะ
ครับ
อันนั้นก็3ตัวส่งไปเอาปอตัว
อืม
ครับ
อืม
ก็เบิกทรัพย์
อืม
อืม
มิตรซีรีแม่บ่ขยายความให้กัน
<laughs>
<laughs> โอ้ยบัดเลขออกมาบ่เห็นบ่เลขน้ำมนต์
อืม
เออครับ
เห็นอยู่ครับปู่มันลงไม่ทันครับปู่
ได้จัง ลงมา
<laughs> ไปแบบจะออกแล้วเงี้ย
เออ
เลขน้ำมนต์เข้าทั้ง3ตัวเลย
ครับ
ครับ
วันนี้ก็532บ่ปู่
มันนี่532
อืม
บ่ได้จับเขียนเนาะเฮาว่างไว้แล้วมันเป็น
เป็นหยดน้ำตาเทียนครับปู
เป็นด้วยน้ำตาเทียน
โอ้ว่างไว้แล้วมันไปไหลของมันเอง
แม่นเพราะว่า เห็นบ่ซั่นอันพระสวดมนต์
ครับ
เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ ไว้จังซั่น
อืม
พระสวดมนต์เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ว่างไว้
532กับ527
เห็นว่าเข้ากันกับเลข สามเสียน
ข้ามเสียน
ปูก็เลยเน้นลงไปตัวนี้บ่ปู
เน้นลงตัวนั้น
อืม
เลขทางน้ำมันปูครับพี่น้อง FC ได้532กับ527
ได้527
532กับ527
อืม ครับ ว่างไว้หันละว่างไว้ข้างปูนละ เออ
เมื่อกี้ไปก็วิ่งไล่งู
อันนี้บ่
อืม
อันนี้ของอีหลาดอก
อ๋อ
อืม
พี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขข้างๆเลขขันน้ำมนต์ปูครับพี่น้อง
อะไร
ปู่บ่ฝันบ่ค่ะ
532 52
ฝันบ่ฝันเลยตั้งแต่อันข้าเจ้าอัน
กันเอาก็ต้องพี่น้องเริ่มประมาณ
มาจาก นั่นเลขหาพุ่น
อืมโอ้ฝันที่เดียวตั้งแต่ไป
กองสลาก
กองสลากพุ่นนะ
กองสลากพุ่น บ่ฝันอีกเลยฝันก็จำบ่ได้
อืม
อืม
มันจำบ่ได้มันให้เลขหาตัวเดียวก็เอาแต่เลขหานั่นล่ะเนาะ
ครับ
มันบ่เป็นหยัง งวดหน้าจังฝันใหม่ก็ได้
อืม
อืม
ว่านี่สิไปนอนหม้องมันบ่มีต้นไม้ดอกมันยัง
โอ้
เป็นไงครับครู
มันสิบ่ได้หลุดลงมาใส่อัน
มันสิบ่ได้ลดลงมามันเถอะ
นั่นปู อืม
อันนี้ลดลงมาเนาะ
เสดิร์ดเลย
กำลังฝันดีๆเสด็จตึงขึ้น
ครับ
กำลังฝันดีๆ กำลังสิได้เลข3ตัวหยังมาหาคืบลงมาก็มันก็บ่ได้แล้วมันก็ได้ตัวเดียวเท่านั้นแหล้วเนาะ
ฝันจังใดก็ค่ะปู่มื้อนั้น
อืม
ฝันว่าไปกองสลาก เขาเจ้าพาไปกองสลาก
ไปกองสลาก
กองสลากอยู่สารคามนี่เพิ่นสิมาสัญจรเพิ่น
อ๋อไปฮอดสารคาม
อืม
เนี่ยเอาขึ้นมา
เพิ่นก็เลยได้เลขบ่ปู่
โอ้
ก็เลยไปพ้อเพิ่นสิเขียนให้เบิ่งเบิดทุกโตพุ่นล่ะ
ครับ
ครับ
อืม
กำลังเขียนได้ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ตัวที่สองก็บ่ทันเขียน มันไม่มันสำคัญมาหากอดยังวะ มันได้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
อืม
ก็จะได้หาได้หาตัวเดียว
ให้สม
แน่หาตัวเดียว
ปู
ได้หาตัวเดียวนี่ไปกองสลาก
แน่หาตัวเดียวไปกองสลาก
โอ้ปู่ฝันดีเลยเนาะ
จะ
วิ่งได้เนาะปู่เนาะ
วิ่งได้อยู่
วิ่งห้าไปเลยบนล่างบ่
ก็มันตรงกับเลขขันน้ำมนต์ปูเนาะ
มันก็ตรงกับเลขขันน้ำมนต์อยู่
ตัวใดค่ะปู่ ขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์ปู่อันบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนาะขันก็สั่นก็สิได้ ถ่ายมาให้เบิ่งอยู่
ปูจำได้บ่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จำได้อยู่
ตัวใดปู
53 532
532
แล้ว5ตีเป็นสองอย่างตีเป็น527
527ขันน้ำมนต์
ตีสองอย่าง อันตี อันนั้นมันก็คือเลข7อันนึงก็คือเลข3เห็นไหม มันเป็นยักษ์ยักษ์ <coughs> แต่เลข5นี่งามงามเลข5เลข5เลข2
อืม
อืม
เลขห้าเลขสอง
เขาก็เอาตัวเดียวนี่ละ แต่เมื่อวันที่3ก็สิมา สงถาดเนาะ
ครับ
วันที่3วันที่3สิฮอดนี่
3 เดือนมิถุนาป่ะจ้ะ
เป็น มิถุนายน66นี่ ก็สิมา สงถาดถวายกองนำ ส่วน หลังคาก็บ่แล้ว บ่ทันแล้วดอกแต่ว่า เลยบอก เขาเจ้ามา เอาแผงมาลง
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าสิมาอยู่ทรงแผงก่อน
อื
จักมือใด
ม ครับ
แต่ว่าที่สิมาติดตั้งแน่นอนนั่นคือวันที่10มิถุนายน66เนาะ
ไม่ได้บอกเลขใช่ไหมปู่
มันบ่ได้บอกเลข นี่ที่เอาไปซื้อเลขก็บ่ว่ากัน บ่ได้ห้าม <laughs> วันที่10เพิ่นสิมาตั้งแผงไฟให้
อืม
อืมคือ
แล้วก็ สิมาถ่ายทำอีกคือเก่าล่ะค่ามันฝันตืมอีก
ครับผม
เพราะว่ามันกลายงวดไปแล้วเนาะ
มันเป็นงวดใหม่นะปู
เป็นงวดใหม่ ก็สิมาบอกมาอีกเที่ยนึง
ครับ
ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์นี่งวด เมื่อกี้นี่เข้าอยู่นะปู่เนาะ
งวด มันได้เฮ็ดแต่งวดอัน019เนาะ
ครับ
งวดที่งวดหลังๆมานี่มันบ่ได้เฮ็ด
เพิ่งได้กลับมาทำใช่ไหมครับปู่
บ่เพราะเขาเจ้า ม่นไปในบ้าน
โอ้ก็เลยได้ไปทำใช่ไหมครับ
นั่นได้ไปทำ เพราะว่าคันได้เฮ็ดยามใดก็คัน เฮ็ดอยู่วัดก็คือกันว่าถ้ามีผู้ยกขันให้
โอ้
มีผู้ยกขันให้ก็ มันก็คิวคือเก่า
ยกขันแบบไหนครับปู่
ยกขันคู่ให้
ขันห้า
ขันห้าคือจัง
ค่าค่ายเท่าไรปู
อืม
เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์แต่งแก้จังเสีย
ครับ
นี่ก็คือเฮ็ดน้ำมนต์ได้ล่ะเฮ็ด
สมมุติว่า เขาอยากมายกขันให้ปู่ทำน้ำมนต์ให้อย่างเงี้ยครับได้ไหมครับปู่แต่ว่าไม่ได้อาบ
ได้
อื
อาบบ่
มฮะ
ไม่ได้อาบเนาะ
อืม ได้เหมือนกัน
ได้ ว่าจะมายกขันให้กัน
โอ
ยกคู่ยก้ค่ายให้กันว่า
อืมแต่ว่าแม่นใช่ไหมครับปู่
คือจังบ่ได้เฮ็ดเองว่าซะ หรือว่าหลวงปู่บ่ได้แต่งขันเอง มีญาติโยมมาแต่งขัน
อืม
มาเฮ็ด
เฮ็ดเอาขันไปขันมัน
เฮ็ดเอาขันไผขันมันอยู่ แต่ขันน้ำมนต์ คือจังมาสะเดาะเคราะห์มาแต่ง
อืมครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับวันนี้โชคดีนะครับมีขันน้ำมนต์นะฮะขันน้ำมนต์ก็มี532กับ527นะครับ FC ครับผม นะครับ แนวทางของหลวงปู่นะครับผม งวดที่แล้วไม่ได้ทำนะครับ งวดก่อนนู้นเนี่ยได้ทำนะ019นะฮะ FC ครับ ปู่บอกว่าถ้าเกิดได้ทำเนี่ยจะเข้าเป็นประจำเลยนะครับสำหรับ เลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่บุญมีนะครับผม ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแนวทางขันน้ำมนต์ของปู่บุญมีนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ